พี่ดูนะ ไอเอาลมเอายางออกไม่ให้ไม่ให้เสียหาย สมมุติเราบีบเราบีบเรียบร้อยใช่ไหมเราเอาขึ้นแท่น เนาะถ้าเรางัด เดี๋ยวป้าทำให้ดู ถ้าเรางัดปุ๊บ บางทีอะถ้าเรางัดปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกตึงๆมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น คือมันขืนมากๆมันไม่ขึ้น ให้พี่สังเกตนี่นะ ด้านตรงข้ามนะตรงข้ามเลย หรือหรือรอบๆกดลงกดลง กดลงให้มันตกขอบเห็นไหมให้มันตก เพราะว่าบางทีที่ที่มันตึงเพราะว่าเพราะว่าขอบตัวเนี้ยขอบยางอ่ะมันอยู่กับตัวนี้ เห็นไหมตรงที่ ไหนวะเดี๋ยวไปให้ดู นี่ ขอบยางบางทีขอบยางเนี้ย มันมาอยู่ตรงขอบบนนี้เห็นไหม มันเลยทำให้ตึงเข้าใจไหมลูก ตรงนี้อยู่นี่ให้ทำให้ตึงเราต้องข่มมันลง นะ ข่มลงให้หมดนี่ข่มลงนี้เลย รอบๆนะบางทีก็แทงๆนี่ข่มลงให้หมดพอหมดปุ๊บ อันนี้ป้าทำทำมือเดียวนะ ปุ๊บเห็นไหมมันจะมันจะมีพื้นที่ว่างเยอะขึ้น เราก็ เดี๋ยวเขาดันขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมือไม่ถนัด โอเค เราก็งัดขึ้นมานะอย่าให้โดนแม็กลงนะเห็นไหมให้อยู่บนสันของไอตัวเครื่องถอดยางนะงัดขึ้นมาให้มันพ้นไอหัวปมเนี้ย ปุ๊บพ้นหัวปมมาดูวะ เหยียบหมุนให้หมุนลูกหมุน เห็นไหม มันจะออกง่าย เห็นไหมลูกโอเคนะ ข้างล่างเหมือนกันข้างล่างก็ยกขึ้นมาแล้วก็งัดออกข้างล่างก็จะง่ายง่ายกว่าข้างบนโอเคนะ เทคนิคถอดยางฝั่งล่างไม่มีอะไรมากเห็นไหมลูก จับให้มันลอยขึ้น นะ เห็นไหมพอมันลอยขึ้นปุ๊บ แล้วก็ เกี่ยวด้านล่างเลยเห็นไหม เกี่ยวด้านล่างปุ๊บมันก็อยู่ประมาณนี้นะ เห็นไหมเห็นปลายขอบไหมก็จะเกี่ยวเกี่ยวขอบยางเนาะ เสร็จปุ๊บ งัดขึ้นมาลูกงัดขึ้นมาเห็นไหม งัดขึ้นมาปุ๊บพอพ้นพอมันพ้นปม พ้นปมเราก็เหยียบเหยียบหมุน เห็นไหม หลุดแล้ว แค่นี้เองไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาก โอเคนะ ข้างล่างง่ายง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าข้างบนเยอะ พี่ พี่ดูลูกนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเนยที่ที่บริษัทพีเหมือนกันละมั้งใช่ไหม มันเป็นเนยเป็นไขนะคะ วิธีทาดูนะพี่ดูนะทาทานี่เลยนะทาขอบขอบนี่เห็นไหม ขอบนี้ทั้งหมด แล้วก็ทานี้ด้วยนะเห็นไหม เวลายางมันเข้ามันจะได้ไม่ไอ้นี่ เออมันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรมันจะได้ไม่ขืนมันจะลื่นปึ๊ดลงไป นี่ ทาอย่างนี้ดูนะเห็นไหมขอบในก็มันจะก็จะเข้าไปครึ่งหนึ่งเห็นไหมทาขอบในด้วยเวลามันเข้ากับขอบยางมันจะได้นั่น มันจะได้ลื่น นะดูนะดูหน่อยนะเห็นไหมเนี่ยเข้าปุ๊บ ทาเหมือนกันทั้งสองด้านนะ ทาบริเวณนี้ให้ทั่วนี่ ขอบในทาด้วยปุ๊บนี่เห็นไหม มันจะได้เข้าง่าย นะ ทาให้ถึงสันขอบเนี่ย สันขอบเนี่ย ดูนะ นี่ พอทั่วปุ๊บมันก็จะโอเคละ มา ฝั่งอีกฝั่งนึงก็เหมือนกันทาแบบเดียวกัน ทาแล้วก็ทาให้มันฉ่ำๆไปเลยไม่เป็นไรหรอก ทาลงนะ ทาไปเลย จำพิธีที่ป้าบอกที่แรกอะ ทาให้ถึงขอบนี่ แล้วก็ทาเข้านี่แล้วก็ทานี้ ทาไปเลยลูกใครจะว่าไงก็ช่าง มันทำให้มันลื่นเข้าใจไหม ทาขอบเข้าไปนี่ ทามาเลย ให้มันเข้านี่ด้วยครึ่งหนึ่งฮะมันเห็นไหมดีไหมเนี่ยมันจะเข้ามานี่หน่อยนึงเห็นไหมนี่ มันจะทำให้ลื่นเข้าใจไหมลูก ใส่จุ๊บก็ง่ายๆอันนี้ป้า ตัดออกแล้วนะตัดออกแล้ว นี่ก็ใส่ไม้เข้าไป สอดขึ้นมา เนาะ สอดขึ้นมา เสร็จปุ๊บเราก็เอาเนี้ยมันจะมี มีเครื่องมือดึงของมันอยู่มันจะมีเกลียวข้างใน ใส่เข้าไปเราก็หมุนค่อยๆหมุน เนาะ หมุนเข้าเกลียวไปอุ้ย หมุนเข้าเกลียวไป นี่ทำมือเดียวก็ปกติต้องสองมือมันจะประคองกันได้นะโอเค พอมันสุดเกลียวปุ๊บแล้วก็เห็นไหม หันเลย งัดกับขอบ ทานี้เลยเห็นไหม งัดพอเรากดกดด้ามปุ๊บอันนี้จะลอยขึ้นมาเห็นไหม นะ ปุ๊บ พอพ้นปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะ ลงล็อกลงล็อกเองละเห็นไหมไม่มีอะไร ดึงไม่ต้องกลัวขาด ไม่เพราะว่าของใหม่มันไม่ขาดง่ายๆ โอเคเนาะ อันนี้ง่ายๆ พอเราทาทั่วลูกนะ การใส่ยางก็ ก็พี่สังเกตนะอันนี้คือจุบลมนะที่ป้าเปลี่ยนใหม่ จุบลมจะอยู่ข้างบนใช่ไหม จุบลมที่ต้องอยู่คู่กับตัวนี้เสมอลูกนะไอตัวที่บอกเอ่อ บอกวันเดือนปีผลิตของยางเข้าใจไหมลูก อย่าให้มันอยู่ด้านด้านด้านหลังนะให้มันอยู่ด้านหน้ากับจุบลม นะลูกนะ ตัวนี้อยู่ด้านหน้ากระติบลมนะคุณนะต้องคู่กันเสมอนะ ถ้าถ้าเกิดว่ามันมีตัวตั้งศูนย์เราให้ตั้งศูนย์มันอยู่ฝั่งนี้ลูกนะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเกิดไปอยู่ด้านหลังเวลาล้อมันหมุนมามันจะมันจะเกี่ยวกับตัวนี้ ทำให้แม็กเป็นรอย นะถ้าเกิดเขาไม่ถอดออกให้เขาอยู่ด้านหน้าเสมอ โอเคการใส่ก็ไม่ยากเดี๋ยวป้าทำมือเดียวก็ได้นะพี่ดูนะมันจะเข้านะเราวางไปเลย อันเนี้ยสังเกตตำแหน่งมันเห็นไหม พี่เอาเอวดันเข้าไปก็ได้ฮะดันไปปุ๊บ สุดท้ายพี่ก็ตีนเหยียบเหยียบให้มันหมุนดูนะ เห็นไหม ดูนะมันจะลื่น ปุ๊บเห็นไหมเข้าไปแล้วเห็นไหม มันจะลื่นลูกถ้าถ้าพี่ทำเหมือนทำที่ป้าบอก ส่วนตัวล่างที่ก็เอ็นมาปุ๊บ เอ็นมาปุ๊บเห็นไหมลูกดูนะเห็นไหมให้มันอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมนี่อยู่ข้างหลังนะอันนี้คือข้างหน้า เรากดกดนิ้วนะ แล้วเหยียบ ดูนะ เหยียบ เห็นไหม มันจะลื่นเข้านะ เห็นไหม โอเคลูกนะมันจะลื่นเข้าทางทางเหมือนที่ป้าบอกนะไม่ต้องกลัวมันฉีกเข้าใจไหมลูก